สวัสดีครับ ผมริวร้าน RyuBikeBig นะครับผมวันนี้พามาชม Stallions Buccaneer 250i นะครับผมคันนี้รถปี 2016 นะฮะ 2015 2016 ประมาณนี้นะครับผมรถไม่ค่อยได้มีเห็นในตลาดกันบ่อยๆนะฮะมากับเครื่องยนต์สูบ Vtwin นะครับผมระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับผมทรงอย่างสวยเลยครับคันนี้ นะครับคันนี้ได้ยางใหม่หน้าหลังเลยนะฮะพร้อมใช้กันยาวๆเลยครับผมดูฮะ นี่ขีดยังอยู่เลยนะครับผมเพิ่งเบิกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะฮะขนยังอุยๆอยู่เลยนะครับผมนี่ นะครับคันนี้โดยรวมรถสวยนะครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูรอบคันนะครับว่ามีข้อติข้อเตียนตรงไหนกันบ้างนะครับผมนะฮะ จะพาเดินดูรอบคันคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ สภาพโซ่สเตอร์นะฮะยังเหลือนะครับผมเพียงแต่ว่ามันอาจจะดูเคลอะๆหน่อยนะฮะพอดีน้ำยาล้างโซ่หมดนะครับ นะครับไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วโซ่เตอร์ชุดละไม่กี่บาทพันต้นๆนะพันกว่าบาทนะครับถ้าเกิดโซ่อย่างเดียวเนี่ยหลักร้อยนะครับผม สีถังก็ได้เป็นสีเดิมนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีรอยเก็บงานสีมาหน่อยนะฮะตรงช่วงนี้นะครับผมนี่ นะครับ ทำไมสีเรียบไม่น่าเกลียดนะฮะมาลองฟังเสียงกันครับ ระบบไฟครับ ไฟเป็นไฟแต่งนะครับ LED ครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายไฟเส้นนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะครับ ท่อตัวนี้ได้เป็นท่อแต่งนะครับนะกับชุดท้ายแต่งนะครับ แล้วก็ได้เป็นแฮนด์แต่งนะครับเลนเทลนะครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับเป็นของ Racing Boy นะครับ มีริ้วรอยกันบ้างนิดหน่อยนะครับนะ นี่ให้ดูรอยชัดๆครับนี่รอยเก็บสีมานะฮะ นะครับโดยรวมไม่น่าเกลียดครับผม เสียงเพราะๆกันเลยครับสูบ Vtwin ครับ แนว Scrambler หล่อๆกันเลยครับผม ไฟสูงนะครับ นี่สูงต่ำเมื่อกี้ขั้วมันหลวมนิดนึงนะฮะ เป็นประมาณนี้จริงๆเป็นไฟ LED นะครับ ประมาณนี้ครับผมหน้าไมล์อยู่ที่ 38,000 โลนะครับ ให้ดูห้องเครื่องยนต์ครับผม ประมาณนี้นะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับผม โดยรวมยังสวยสมบูรณ์ครับ พามาดูฝั่งซ้ายอีกรอบหนึ่งครับ ฝั่งซ้าย ประมาณนี้นะฮะถือว่าสวยเลยนะครับ วงล้อนะครับ เป็นสีออกทองแดงทองแดงนะฮะ นะครับ off run ใช้ได้ตามปกตินะครับผมเอาละครับใครสนใจเจ้า Stallions Buccaneer คันนี้นะฮะติดต่อมาให้ไวเลยที่เบอร์โทร 0997504936 นะครับ ID Line @RyuBikeBig นะฮะส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมส่วนเรื่องรายละเอียดราคาเนี่ยอย่าเพิ่งโวยผมนะรายละเอียดราคาต่างๆเนี่ยอยู่ใต้ description เลยนะครับผมเอาละครับวันนี้ผมริวร้าน RyuBikeBig และรถ Stallions Buccaneer คันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ